สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับสิบสองล้อ Hino นะครับตัวแบบนี้นะครับ GY ทู พี นะครับสามร้อยแปดสิบแรงม้านะมีล้อตรงนี้นะครับเพิ่มมาอีกสิบสองล้อสองเพลาเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับเพื่อนๆยาวกระบะนะครับเจ็ดเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะทะเบียนปี
อ่า ความ นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะปัจจุบันนี้นะครับพร้อมกับระบบลากลูกตัวยกหัวนะครับเป็นระบบไฟฟ้าตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์นะครับเอาไว้ยกใช้กดสวิตช์ตัวนี้นะครับขึ้นและลงนะครับ
ผม นะครับ
คำเตือน เต็นท์ JJ Auto Car สอง ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับรถบรรทุกเกรด A นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะเข้ามารับชมรับฟังกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเมื่อกดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังรถคันนี้พร้อมๆกันเลยครับเชิญเลยครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น HINO Victor นะครับเรียกว่า GY ทู พี อ่า GY ทู พี นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูดูโค้ดนะครับ GY ทู พี คันนี้นะครับ อันนี้นะครับจะบ่งบอกนะครับ GY ทู พี นะครับเพื่อนๆเป็นรถสิบสองล้อนะครับแบบนี้นะครับแบบเพื่อนๆดูนะครับอ่ามีล้อตรงนี้นะครับเพิ่มมาอีกนะครับเป็นสิบสองล้อนะครับเป็นรถสิบสองล้อสองเพลานะครับเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับเพื่อนๆความยาวกระบะนะครับเจ็ดเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะครับเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นรุ่น Victor โฉมปัจจุบันนี้นะครับเพื่อนๆรถเป็นกระบะพื้นเรียบความยาวเจ็ดเมตรสี่สิบกว้างสองเมตรห้าสิบนะครับพร้อมกับระบบลากลูกนะครับหรือเรียกกันว่าลำโพงนะครับเพื่อนๆนี่ครับอ่ามีตัวลำโพงลากลูกนะครับสามารถลากลูกพ่วงได้ด้วยนะครับผมรถรุ่นนี้อ่าเป็นระบบสองเพลานะครับเพื่อนๆกระบะพื้นเรียบสองเพลาความยาวเจ็ดเมตรสี่สิบนะครับหรือถ้าเราไม่ชอบเป็นกระบะพื้นเรียบเราจะไปนำไปติดตั้งเครนหรือเราจะไปใส่ตู้สิบบานก็ได้นะครับเพื่อนๆสิบสองล้อนะครับน้ำหนักก็จะได้บรรทุกเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆอ่าใครสนใจนะครับก็เข้ามารับชมรับฟังได้ที่เต็นท์ เจ เจ Auto Car หรือจะมาทดลองขับได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับตัวยกหัวนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับใช้เป็นแบบกดสวิตช์นะครับเป็นมอเตอร์นะครับไฟฟ้านะครับ สามารถ ไม่ต้องยกหัวใช้กำลังนะครับใช้มอเตอร์กดนะครับขึ้นได้เลยนะครับผมสภาพเครื่องยนต์ทางด้านขวานะครับ อ่าสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เครื่องยนต์ทางด้านซ้ายนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์นะครับเอาไว้ยกนะครับ ใช้กดสวิตช์ตัวนี้นะครับขึ้นและลงนะครับผมหัวเก๋งโดยที่ไม่ต้องออกกำลังมากนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารของรถคันนี้นะครับ เบาะด้านหลังนะครับเป็นแคปนะครับสามารถนอนรอหรือว่าใช้เวลานอนในรถได้นะครับ อุปกรณ์ครบถ้วนนะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ เกียร์เป็นระบบกระต่ายกระเต่านะครับเพื่อนๆมีถุงลมนิรภัยนะครับ วิ่งใช้งานมานะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสิบห้า กิโลเมตรนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวจากศูนย์บริการเรียบร้อยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ สิบสอง ล้อ อีโน่นะครับตัวแบบนี้นะครับ GY2P นะครับ สามร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับเป็นกระบะบรรทุกนะครับ พื้นเรียบแบบนี้นะครับ อ่าความยาว เจ็ด เมตร สี่สิบ นะครับจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวิ่งมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะครับรถ สิบสอง ล้อแบบนี้นะครับไม่ค่อยมีนะครับเป็นรถแท้ห้างจากศูนย์อีโน่เลยนะครับป้ายแดงคันนี้นะครับ สามล้านหกนะครับ ป้ายแดงสามล้านหกนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะขายนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะขายนะครับราคา ราคาสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับถูกใจไหมครับถ้าถูกใจหรือชอบใจก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับเพื่อนๆ จะสดก็ได้จะผ่อนก็ได้นะครับเรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านนะครับ นะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับไม่ถูกใจ ก็อยู่เฉยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ทำไมต้องมาซื้อรถบรรทุกที่เต็นท์ JJ Auto Car สอง เต็นท์เราขายรถบรรทุกมือสองเกรด A ปีใหม่ๆดอกเบี้ยถูกๆเรามีบริการจัดส่งรถบรรทุกฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเต็นท์เรานำรถบรรทุกเข้าศูนย์บริการตรวจเช็คก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าทุกคันนะครับเรารับประกันหลังการขายเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศนะครับสามารถเข้าชมรถบรรทุกช่องทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะครับ